เนื่องจากวันนี้นะครับหมอได้รับเชิญมาบรรยายสอนหมอนะฮะมีหมอมาเรียนมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ยังไงให้ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงนะครับ แต่วันนี้จะถามไปได้ว่าหมอแต่ละคนอยากจะลง คะแนนเสียงเลือกพรรคอะไรเดี๋ยวไปฟังกันเลย ว่าจะเลือกพรรคอะไร
ก็เลือกอะไรที่มันใหม่ๆบ้างครับ
เอาใหม่ๆบ้างครับ
ขอเลือกพรรคที่ไม่ซื้อเสียงเราค่ะ
พรรคที่ไม่ซื้อเสียงพรรคอะไรวะ อยากเลือกพรรคอะไรครับ
โอ้โห ยากเลยค่ะคราวนี้ พรรคไหนที่ หัวหน้าพรรคหน้าตาดี
หัวหน้าพรรคหน้าตาดีๆนะเอาหล่อไว้ก่อน
เอาหล่อไป
โอเคครับถามว่าจะเลือกพรรคการเมืองอะไรครับ
ต้องอ่านด้วยเหรอคะ อ๋อจริงจริงๆก็ ไปต่างประเทศเลยไม่ได้เลือก
อ๋อไม่
ลงทะเบียนเลือกก็ไม่เลือกล่วงหน้าไม่ทัน
โอเคครับเด็กครับถามว่าอยากจะเลือกพรรคอะไรครับคราวนี้เลือกตั้ง
พักผ่อนแล้วกันครับอาจารย์
พักผ่อนนะ
วันนี้ทำงานหนักครับอาจารย์
คราวนี้เลือกพรรคอะไรครับ
เลือกพรรคไกลค่ะ โสด
ว่าเลือกตั้งคราวนี้เลือกพรรคอะไรครับ
พรรคก้าวไกล
นี่
นี่ เอาไปเลยค่ะ500
เลือกตั้งคราวนี้จะเลือกพรรคอะไรครับ
ก้าวไกลครับ
โอ้ว้า
ครับ
ก้าวไกล
ก้าวไกลนะครับ